สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีสาวๆด้านซ้ายของผมนะครับผม ตรงกลางครับผม ขวามือของผมนะฮะ ด้านหลังเวทีด้วยนะครับผม ด้านบนด้วยนะครับผม สวัสดีนะฮะ กัน นภัทรมาแล้วนะจ๊ะนะครับผม วันนี้อยู่ที่ Terminal 21 นะครับผมกับงาน Valentine Romance of Love นะครับผมก็เป็นงานที่ต้องบอกว่า วันนี้ไหนไหนวันนี้ใครที่ยังไม่มีแฟนขอดูมือคนโสดหน่อยเร็ว นี่บอกเลยว่าคุณนี่เป็นคนที่ใจแข็งมากนะวันนี้ที่ออกมาจากบ้านได้ เพราะวันนี้รู้เปล่าว่าเดินไปทางไหนเนี่ยมีแต่คนเขาแบบจับมือกัน เฉยๆเหรอ อ๋อชินแล้วงี้เหรอ ก็สมควรเนาะ นะครับ ถือว่าใจแข็งมากที่วันนี้มา ออกจากบ้านกล้าออกจากบ้านมาแล้วก็มาเจอฝูงคนที่เขาจับมือกันไป พากันไปดูหนังกินข้าวดินเนอร์กัน2ต่อ2นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เราเองก็เป็นเพื่อนกัน นะครับผม ซึ่ง ไม่ต้องห่วงวันนี้มีหนึ่งเพลงมาฝาก เป็นเพลงที่ร้องได้แค่วันนี้วันเดียว เป็นเพลงของผมเอง บอกเลยว่าใน 365 วันเนี่ย เพลงนี้ร้องได้แค่วันเดียว ร้องได้แค่วันนี้วันเดียว น่าภูมิใจนะฮะ เป็นเพลงที่ แต่ว่าต้องร้องทุกปีนะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้จะไม่มีทางหายไปจากกาลเวลาทั้งนั้น ทุกปีสามารถร้องได้ และเป็นเพลงที่มันสะกิดผมตลอดเวลาว่าเอาไปร้องบ้างเหอะ เอาไปร้องบ้างเหอะ และแล้วก็มาถึงวันนี้ครับผม ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ ยัง Bad Valentine อยู่นะครับ วันนี้ไฟแรงหรือว่าผมร้อนเนี่ย
มองคนมีความรัก มองไปก็ยังยิ้มในใจเขาคงยิ้ม อิ่มไปด้วยรักรักที่ให้กัน ในตาเริ่มมีน้ำซึมซึมอยู่ในนั้นและใจเริ่มไหวหวั่น ไม่เคยมีวันของฉันสักที ดอกไม้ ละลานตา ที่เขาให้กันในวันนี้แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้นสุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา แต่สุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เรา ที่ ต้องเดียวดาย วันนี้เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน ในคนหมื่นพันล้าน คงมีคนที่เหงาและเป็นเหมือนเหมือนเรา ปลอบใจตัวเองได้ทุกที ดอกไม้ ละลานตา ที่เขาให้กันในวันนี้แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้นสุขสันต์ วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา แต่สุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน
ขอบคุณที่ร้องตามกันได้
เย้ เกลียดความเหงาในจุดนี้อยากผ่านพ้นไปสักทีเกลียดวันนี้ไม่รู้ทำไม No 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 สุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์ วันแห่งความเหงา ให้เรา ที่ต้องเดียวดายวันนี้เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน อีกวันโอ้ อีกวัน มันเป็น Bad Valentine มันเป็น Bad Valentine อีกวัน
ขอบคุณมากครับผม